จูเนียร์จูเนียร์ลงมาเร็วเข้ามีจินนี่โดนมีดบาดเร็วเร็วเร็ว Happy birthday Happy birthday to you ถึงกับน้ำตาไหลเลยนะลูก กดอัดยัง สวัสดีค่ะทุกคน เรามาอยู่กับ Zombie Sensei ไม่ใช่ คือวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษ ช่วงนี้ใกล้จะถึงวันเกิดพี่เนียแล้วใช่ไหม เราก็อยากจะแบบทำให้พี่เนียรู้สึกประหลาดใจ คราวที่แล้วเราก็ใครโทรมา จูเนียร์โทรมา อ๋อเหรอ โอเค เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่เนียโทรมาพอดีเลยตกใจ ตามแผนเราอะจะพาสาวมาเซอร์ไพรส์พี่เนีย พี่เนียต้องแบบเฮ้ยมาได้ไงอะอันนั้นไม่พอ เราจะให้พี่สาวคนนั้นเขาทำเค้กด้วย เราไปเจอกับเขาคนนั้นกันดีกว่าค่ะโชอิกโซ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นไงบ้าง
สวัสดีค่ะพี่แพรวอุ้ยเขิน อันนี้เปล่าแล้วอุ้ยอุ้ยจ้าจ้าเกิน่เขินนะเจอพี่แพรวอะ
เย เขินเหมือนกันก็แบบไม่ไม่ค่อยได้คุยกันอย่างนี้เนาะ
คือ
คือเราแทบไม่ได้เตรียมอะไรกันเลย
คือ
เลือกเค้กกันมาแล้วจำได้ว่านี่เนี่ยชอบกินอะไรที่มันเกี่ยวกับบิงซูสตรอเบอรี่
ยังไม่รู้เลย
ก็เลยจะทำให้กิน รับรอง
ทำตัวไม่ถูก
สนุกแน่ ไปเลย
ไป เราไปดูวัตถุดิบ
ก็นี่คือทั้งหมดที่เป็นส่วนผสมที่จะต้องใช้นะคะหนึ่งหนึ่งก็หนึ่ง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 สตรอเบอรี่เบกกิ้งโซดา แป้งเค้ก
คือทุกอย่างคือใหม่หมดอะ
ใหม่หมด
เราต้องของครบไว้ก่อน
ใช่กล่องครบไปก่อนก็มีกลิ่นวานิลานะ
แล้วก็มีนมสด เกลือ น้ำตาล ไข่เราใช้สามฟอง จริงเราไม่ได้คิดหรอก เราไปดูเขามา
เราไปดูเข้ามาที่สำคัญต้องใช้หม้อหุงข้าวด้วย
เพราะว่าเราไม่มีเตาอบ เรามาเริ่มกันเลย
จะรอดปะ Let's go
แยกไข่ขาวไข่แดง พี่แพรทำเป็นไหม
ได้ พอไหวรอดปะ
เดี๋ยวดูทำให้ดูก่อนไหม
โอเคได้
เราปกติอะเวลาตอกไข่เราจะแบบคว่ำไข่ใช่ไหมแต่นี้ไม่ต้องคว่ำเลย
อ่า
เราหงายมันนะ ให้มันลงไปให้หมด จึ้ง
เฮ้ยไม่ยาก
ใช่ไม่ยากไม่ยาก
คิดว่าพี่จะรอดปะ
เอ้ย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 ได้อยู่อ่ะอ่ะ
เอ้ยได้อยู่ เละค่ะทำกับแพลวเล็กก็จะเละแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวหา
นี่นี่เราเริ่มโปรแล้วทุกคน พี่เนียคะพี่เนียจะต้องภูมิใจนะคะ มีสาวมาทำให้เลยนะคะ แต่กินได้หรือเปล่านั่นมันอีกเรื่องหนึ่งนะ
คือดีนะที่แบบว่าหนูสามารถขโมยกล้องมาได้แล้วก็แบบพี่เนียก็ทำงานอยู่ตลอดอะไม่ปกติเวลาพี่เนียทำงาน work from home อะพี่เนียก็จะอยู่ในห้องทำงานไม่ยุ่งอะไรใครเลย คนมาบ้านยังไม่รู้เลยค่ะ งงมาก ส่วนผสมทุกอย่างเราจะใส่เข้าไปในนี้เพื่อให้มันใหญ่ยิ่งขึ้นไข่แดงชิงน้ำตาลทรายเจ็ดช้อนโต๊ะ
อ่า
คือเมนูนี้อ้วนอะ
เออหก
เกลือหนึ่ง
หนึ่งส่วนสี่ช้อนก็เนี่ยหนึ่งอันจึงหนึ่ง
ใช่ พอพอจึงนึง เราใช้ปาดเอาแล้วกัน อ่ะ
เผื่อหวานไปไง
อ๋อแล้วเราก็ใช้นี้คนเลยค่ะ
เย้ ได้แล้วค่ะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะยัง
เราต้องคนให้มันแบบเป็นเนื้อเดียวกัน
เสียงมันแบบกรึบกรึบอะ เลย
ได้ได้ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอแต่มันยังแบบกรึบกรึบ
นี่นี่นี่ มันคนให้มันได้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วแต่ว่าน้ำตาลมันก็ยังมีแหละ
อ่า
น้ำเปล่าหนึ่งส่วนสามถ้วยตวงหนึ่งส่วนสามถ้วยตวง
ใส่ลงไปเลย
เชียง แล้วก็ใส่นมจืดสี่ช้อนโต๊ะหนึ่งสอง
แถมแถม
สี่ใส่น้ำพันพืชสิบช้อนโต๊ะ
น้ำอะไรนะน้ำพันธุ์พืช
คนที่ทำอาหารเป็นหรือทำเค้กเป็นคงมองเราสองคนว่าพวกมึงทำอะไรกันนะ แล้วก็คนเลยค่ะ
กล้ามจะขึ้นแล้วนะทุกคนจินนี่จินนี่เคยมีคนทำเค้กให้จูเนียร์เปล่า
ไม่นะ
เฮ้ยเราเป็นคนแรก
แบบแม่ค้าที่เขาทำมาอยู่แล้วถือว่ามีคนทำเค้ก
อันอันนั้นไม่ถืออันนั้นไม่ถือ
อ๋อ เราจะใส่กลิ่นน้ำวานิลลา
อ่ะกินอะไรนะกินน้ำมันละลิลา
หนึ่งช้อนชาเพื่อความหอม
ใครลงมาเปล่าวะ
น่าจะแม่
โอ๊ยแต่เปิดไม่ได้
แม่เบาๆวันนี้หนูพาสาวมาเซอร์ไพรส์พี่เนี่ยทำเค้กอยู่ นี่ขนาดแม่ยังไม่บอกเลยนะคะเนี่ย
แม่สวัสดีค่ะ วิกลิ่นหอมอ่ะ
ใช่ใช่โอ้โห อ๋ออ๋อ
หมดแล้วอันนี้ก็ใส่คืน โบ๊ะบ๊ะมากเลยทุกคน
ต่อไปเราจะมาขั้นตอนใส่แป้งแล้วพี่แพรถืออย่างนี้นะคะสิบสองช้อนโต๊ะ
เอ็ดอุ้ย
เบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนชา
เบกกิ้งโซดานี่มันขอโซดาอะไรอ่ะ ก็เบกกิ้งอะขอ
เล่นศัพท์ภาษาอังกฤษไม่ทัน <laughs> ร่อนเลยค่ะ ที่ร่อนรู้ไหมเพราะอะไร
เพราะอะไรมันอยากเต้นไง
ดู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 แค่เรามาเปิดช่องด้วยกันไหมทำอาหาร
เฮ้ยดีนะเอาป่ะป่ะ
ให้ทุกคนดูนี่ค่ะ เฮ้ย กินไม่ได้
เอากินไม่ได้เหรออร่อย
เขาบอกยิ่งเลอะจะยิ่งเยอะประสบการณ์เขาเรียกอย่างงี้ป่ะยิ่งเยอะยิ่งเลอะประสบการณ์
ยิ่งเลอะยิ่งเลอะเยอะทำไม ยิ่งเป็นเหมือนเขาแล้ว
แล้วเดี๋ยวเราก็พักเขาไว้ เราจะมาแรป
แรปแรปโยแล้วแปรงมันจะเป็นยังไงต่อโย
แรปโยโย เรา มันจะแรปโย เดี๋ยวเล่าอะไรให้ฟังไหม ตอนเด็กๆอ่ะ ทุกคนเคยกินวิตามินซีเม็ดสีเหลืองใช่ไหมกลมๆอ่ะ
อ่าอ่าใช่
คือหนูหนูจำไม่ได้หรอกแต่พี่เนี่ยเคยพูดเล่าให้ฟัง เอาดินสอสีดำๆอ่ะมาระบายวิตามินเดี๋ยวไป
วิตามินอี
เพื่ออะไรไม่รู้ แต่แค่นี้พี่เนี่ยถ้ามีอะไรลงไปจริงๆพี่เนี่ยกินได้เชื่อหนู
น่าจะกินได้แหละ
ต่อไปเราจะตีไข่ขาวด้วยอันนี้ อ้าว
เอาเสียแล้วพังแล้ว
โอ้ย โอ้
เคยดู Final Destination เปล่าถ้าเอามือเขา
เดี๋ยวพี่แพลวคนนะ ค่อยๆตักอันนี้ลงไปก่อนนะ ชุบ
ถ้าเรากินเปล่าๆอย่างนี้เลยเราจะท้องเสียปะ
เสียเพราะว่าแป้งมันยังไม่สุก
โอ้ย
โอ้โอ้ย วันนี้ช่องซอมบี้เซนเซก็จะหวานๆเลยเนาะ
เออถ้าใครอยากให้แบบว่าพวกเราสองคนทำอะไรให้กับ Zombie Sensei หรือแกล้ง Zombie Sensei ก็คอมเมนต์กันมาได้นะแล้วเราก็เทอันนี้ลงไปในหม้อเหรอ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะหุงข้าวแบบ เฮ้ย
หุงข้าว
ว้าว มันน้อยไปไหม
เดี๋ยวพอหุงแล้วมันก็จะฟูขึ้นเองเฮ้ยฉลาด
ใช่พี่แพรพูดถูก
มีสาระเฉย
กดหุงข้าวปกติเลย หุงแบบนี้ประมาณสักสองสามครั้ง หาเรื่องคุยกันดีกว่า
เราอยู่ในช่อง Zombie Sensei ไงเราก็ต้องคุยถึง Zombie Sensei นินทาเขาดีกว่า
ครั้งแรกที่พี่แพรวแบบ เจอบุคคลเนี่ย พี่แพรวรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกว่าเขาเบียวมากเขาเป็นโอตาคุ <laughs> คุยกันเหมือนเหมือนจะรู้เรื่องนะแต่บางทีก็ก็เข้าไม่ถึงเหมือนกันนะ มีเรื่องจะเมาส์เขาก็ติดต่อมาใช่ปะให้แบบว่าไปออกรายการในช่องด้วยไปเดทกันเพื่อนสาวอะไรอย่างนี้
อืมอืม อืมก็คือคลิปที่ลงไป
ก็ นู่นสมัยก่อนอ่ะเราก็ไปแล้วประเด็นมันมีอยู่ว่าตอนที่นั่งกินโมโมะพ่อวอยกับแม่พึ่งอยู่ด้วยไม่มีใครรู้มาก่อนเลยนะคะตอนที่คัดจากกล้องไปแล้วอ่ะพี่เนี่ยตด
อ่าฮะ ฮะ
ตดอัด ในร้านเลย
เซอร์ไพรส์มาก แล้วพี่แพรรู้สึกไงตอนแรกแบบคิดในใจว่าอีตานี่แบบอย่างเงี้ย
ไปกันเองดีเนาะ <laughs> แล้วของจินนี่มีวีรกรรมอะไรเด็ดๆ
ช่วงนี้ก็พี่เนียจะอยู่บ้านเยอะใช่ไหมก็ไม่ค่อยสุงสิงเท่าไหร่แต่หนูก็ชอบไปป่วนพี่เนียมีแต่หนูอะไรที่ไปป่วนพี่เนียพี่เนียก็บางครั้งก็เครียดกับงานมากบางทีก็หันมาแล้วก็มาเล่นด้วยนึกก่อนนะ
เขาเป็นพี่ที่ดีไหม
โอ๊ยก็ดีนะก็ดีนะ
ก็ดีนะแล้ววีรกรรมตอนเด็กอะ
พี่เนียเป็นคนที่หวงของมาก
จริงเหรอ
ใช่ก็เข้าใจแหละเวลาของของเราอะถ้าเราให้คนอื่นยืมเราก็จะแบบรู้สึกหวงของว่าเขาจะดูแลดีไหมแต่นี่หนูเป็นน้องอะหนูเป็นน้องอะเอ้ยแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งหนูรู้สึกผิดสมัยก่อนมันจะมีเกมบอยฮะหนูอะยืมตลับเกมพี่เนียไปเล่นตอนนั้นไปทัศนศึกษาแล้วหนูอะทำตลับเกมอันนั้นหาย
เออ
ไม่กล้าบอกพี่เนียนั่งเงียบเลยจนพี่เนียมารู้ตอนนั้นดีที่แบบพี่เนียแบบถ้าจะไม่ผิดอะเหมือนพี่เนียจะไม่ค่อยได้ว่าอะไรมันก็แบบรู้สึกผิดในอยู่ในใจหรือว่าการที่พี่เนียไม่ว่ามันทำให้เราต้องรู้สึกผิดอยู่ในใจ
อ่า มันเป็นแผนของเขาไงแบบไม่พูดอะไรเพื่อให้แบบอีกฝ่ายคิดเอง
โอ้ยมันเกิดพี่เนียปีนี้ได้สามสิบแล้ว
ไม่รู้จะซื้อของอะไรให้เขาดี
โอ้โหชอบเยอะแยะเลยอะ
ได้ข่าวว่าเขาชอบแบรนด์เนม
อ๋อใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าจะซื้อแบรนด์เนมให้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
เค้กอันนี้ก็แบรนด์เนมนะเดี๋ยวเราตั้งชื่อเนี่ยแบรนด์แบรนด์ของเราเลยแบรนด์ชื่อว่า อ่านคอมเมนต์มานะครั้งแรกจำได้เลยที่เห็นพี่แพรวอะไปถ่าย เอ็ม วี
ใช่เพราะว่าจินนี่ก็เป็น
หนึ่งในทีมงานแล้วแบบมาแอบมองแล้วหนูก็ไปงานงานไอดอลอะไรอย่างงี้ก็แบบเริ่มเห็นเห็นหน้ากัน
เออ เออสยามมัสริ เริ่มรู้จักกัน
เดี๋ยวเราวาร์ปไปตอนแป้งแป้ง
แป้งแป้งเสร็จแล้วไปกันเลยค่ะ
แป้งเสร็จ โชว์ไทม์
โชว์ไทม์
ไหนๆอันนี้ก็เป็นคลิปแบบ Happy Birthday พี่เนียค่ะเรามาอวยพรพี่เนียกันหนึ่งสองสาม
Happy birthday นะ
Happy Birthday นะซอมบี้เซนเซ เย้
เสียงดังไปปะก็จะได้ยินเปล่า
ก็ไม่มีอะไรมากให้เงินน้องหน่อย <laughs> ก็เลี้ยงน้องเลี้ยงแม่แล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยนะ
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็รักแพลวเล็กด้วยนะ พาแพลวเล็กไปเที่ยวบ้างนะคะ ช่วงนี้ก็ตกงานอยู่ ก็อยู่ดีๆก็เข้าเป็นเรื่องของตัวเองเฉยเลยเนาะ เรื่องการงานนะคะ ก็ขอให้แบบว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะ ถ้าเครียดก็ค่อยๆ มีสมาธิ มีสติ แล้วก็ค่อยๆทำอะไร เรื่องสุขภาพ ก็ช่วงนี้ก็มีโควิดเนาะ ก็อยากที่จะให้แบบว่าดูแลสุขภาพตัวเองดีๆ ได้ข่าวว่ายังไม่ได้ฉีดวัคซีนใช่ไหม รีบไปฉีดวัคซีนได้แล้วนะคะ เป็นห่วงนะ
ก็ฝากให้ทุกคน support พี่เนียด้วยก็ไม่มีอะไรมาก
เราก็อาจจะมายึดช่องแบบนี้บ้าง ไปหาหนังดูดีกว่า
ไปแล้วเวลา จะตกแต่งให้สวยงาม
น่ากินมากเลยอ่ะ
มา
มันจะมีเม็ดไหม
เม็ดแบบไหน ไม่มี ฉ่ำ
อร่อย
หืม
อร่อยมาก
คว่ำมันลงไป
โอ้
โอ๊ย <laughs> คือแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว หอมมากทุกคน
เฮ้ย หน้าตาสวยอยู่นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตัดให้มันแบบดูแต่งหน้าสวยๆแล้วกันผมอยากเล่น Overcooked อะพี่แพรวเคยเล่นไหม
เคยเล่นด้วยกันไหม ใครอยากเห็นเราสองคนนะคะ รวมหัวกันก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ
มันไม่เห็นหน้าเราเลยป่ะ
เออ <laughs> กินได้ปะ
ลองชิมไหม
เออ
อีกนิดนึงคือไม่นะเพราะมันมีรสชาติขมๆใช่
อืม มันยังไม่เสร็จไงมันต้องใส่วิปครีมอะไรอย่างงี้
อืม เราจะทำครีม
อืมทำครีม
ทำครีม ซึ่งเราเราลืม
จึกลงไปเลย พี่ต้องจับอย่างเงี้ย
ได้แล้วค่ะทุกคน
เย้
วันนี้เราต้องรอกันอีกอันเนี้ย มันดูดีมากเลยอยาก
ทุกคนมันดูดีจริงๆ
อยากให้ทุกคนเห็นตรงขอบคือดูไม่ดี เออ
เฮ้ย แต่มันก็ดีสำหรับครั้งแรกของพวกเราแล้วนะคะ
ใส่ผงโกโก้ลงไปนะคะ
น่ากินมากทุกคน คือแบบไม่อยากจะแบบอวดอะ
อ๋อ
และทีนี้เราก็จะไปเอาเข้าช่องฟิตครึ่งชั่วโมง
ใช่ใช่
ไปกันเลย
จุ่ง ทุกคนตอนนี้เค้กเสร็จแล้
เสร็จแล้วเย้
วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
แผนเราอะก็คือ
ก็จะทำให้จินนี่ทำเป็นแบบนิ้วบาดอะไรอย่างนี้
เออเออมีดบาดแล้วให้แม่โทรศัพท์หาว่าแบบลงมาดูน้องหน่อยน้องมีดบาด
เออ เหตุการณ์จำลอง จำลองให้ดูหน่อยจำลองให้ดู
จินนี่โดนมีดบาดลงมาเร็วเข้าขอร้องไปโรงพยาบาลเร็วเร็ว
โอ้ยต้องใจว่ะ
เราไปเอาเค้กกันดีกว่าค่ะ
จูเนียร์จูเนียร์ลงมาเร็วเข้ามีจินนี่โดนมีดบาดเร็วเร็วเร็วพาน้องไปสู่โรงพยาบาลหน่อยเร็วเร็วเข้าลงมาลงมา
Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. ถึงจะน้ำตาไหลเลยเหรอลูก
ตกใจ
เซอร์ไพรส์ไหม
เอามาได้ไงอะ เอ้านึกว่าจินนี่โดนมีดบาด
Happy birthday นะคะ อ้าว
งงเลยงงเลย
เราขำอ่ะ
ก็เห็นบอกว่าจินนี่โดนมีดบาด
ก็เซอร์ไพรส์เนี่ยไงไม่งั้นเนี่ยก็ไม่วิ่งมาตื่นเต้นแบบนี้ไงครับ
เอ อ เปิดไฟไหม
เอ้ยร้องไห้เลยโอ้ยตายแล้วมันเกิดร้องไห้เลย
มามามาอธิษฐานก่อนมาเร็วอธิษฐานเร็วอธิษฐาน
เอาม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 า
ดีใจอ่ะ
เย้ บอกกล้องสิรู้สึกยังไง
เอา
จินนี่ขโมยกล้องพี่เนียมา
เอา
งงเลยน้ำตาไหลเลยนะโอ้
อะไรเซอร์ไพรส์อะไรก่อนเซอร์ไพรส์อะไรก่อน
เออใช้อะไรก่อน
จะไปอะไรก่อนก่อน
มีดบาดไหน
แต่มีดบาด
โอ้
เซอร์ไพรส์ไหมเขามาหาเนี่ย
มาตั้งแต่เมื่อไหร่
ลืมคือโอ้โห
มาตั้ง มาตั้งแต่เช้าแล้ว
ลงช่องจินนี่เหรอ
ต้องพี่เนียแหละ
มีนโวยาร์
เออช่องพี่แล้วคนตัดก็พี่เหนียแหละ เดี๋ยว
ไม่คืออะไร
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่า
ต้อง
อะไรอะไร
เพิ่งอย่า
ถือก่อนต้องถือก่อน
อะไร
เพิ่ง
ไม่ไม่พี่
อ่ะหรือว่าเพิ่มแม่มาให้แม่มา
ไม่ ไม่ไม่พี่ ชอบไหมชอบไหม
ชอบครับ
แล้วชอบเขาไหม แล้วชอบเขาไหม
นิ้วขาดนิ้วขาด
เว็บเว็บแรกที่แม่พูดคือเลือดเต็มแล้วอ่ะถ้าขนาดที่ว่าแม่ต้องให้ช่วยขับรถคือต้องมีคนพยุงแล้วหนึ่งคนอ่ะ
นี่อบเค้กเองเลยแป้งอ่ะ
เขามีความลับอย่างหนึ่งที่จะบอกด้วยเลยเขาลืมล้างสตรอเบอรี่
แม่
เขาเห็นว่าจูเนียร์ชอบกินบิงซูสตรอเบอรี่ก็เลยทำเค้กวานิลาสตรอเบอรี่
แต่มันเละมันไม่เกาะตัวกันเนาะ
ใช่ไม่มันละลายไง
มันให้กินทีเดียวหมดเลย
อืม อร่อย
แน่นอน
แกต้องระวังตัวนะจินเนี่ย
ทำไม
ถ้ามีดบาดฉันจะไม่ลงมาส่งแกโรงพยาบาล
ตัดคลิปด้วยนะ
ของขวัญอ่ะ
ก็นี่ไงเค้กนี่ไง
จินนี่พาพี่แพรวมาเซอร์ไพรส์
ก็บอกแล้วไงว่าปีนี้ไม่มีหลุยให้แต่มีหนี้ก้อนโต
ปีที่แล้วแม่กับน้องซื้อหลุยส์วิตตองให้
ก็ไงมีแต่หนี้ก้อนโตเพราะโควิดจ้ะ
ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ในชีวิตแล้วอ่ะนี่คือเซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์ที่แบบจินนี่กับแม่ทำขนมเค้กให้เค้ก homemade ชิ้นแรกที่ได้รับในชีวิตเลยแล้วก็เซอร์ไพรส์มากที่แพลวมานี่คุยกันไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ทำไมดูสุภาพกว่าปกติอะคะปกติไม่ใช่อย่างนี้นะคะ
ทำไมทำตัวไม่ถูกอ่ะ
มือเออมือมือเป็นอะไรคะมือเป็นอะไรคะ
ว่าวันนี้ก็น่าจะมีคนอวยพรใน ไอ จี แล้วแหละก็ขอบคุณทุกคนที่อวยเข้ามาอวยพรผมนะสิ่งที่ผมขอในวันเกิดก็ขอให้ทุกคนแฟนคลับผม แล้วก็คนรอบตัวผมมีสุขภาพที่แข็งแรงผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปด้วยกันนะครับ
มีความสุขมากๆนะคะแล้วก็อย่าลืมให้ตังค่าที่ไปออกคลิปด้วยนะยังไม่จ่ายเลย
อ้าว
ไปทวงในคลิปเลยเหรอขาเคสแม่ต้องพาไปส่งโรงพยาบาลด้วยนะเนี่ยวิ่งมาแบบตุ้ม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 
อร่อยไหม
สตรอเบอรี่อร่อย
อ้าว